เจมส์นะครับ เจมส์เพรสคอตนะครับผม
ครับอ่ะครับ
สวัสดีครับกาดนะครับกาดพลอยสุภาครับ
ครับ
สวัสดีครับแฟมนะครับแฟมตนุพัฒน์ครับ
อ่ะครับ
สวัสดีครับแมทธิวนะครับเดวิดแมทธิวโรเบิร์ตครับ
ครับอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างครับกับ Love Alert ของเราเจมส์ก่อนเลยครับ character หรือแบบอยากจะไป character ของเราเป็นอะไรเรื่องราวที่เราแบบจะได้สนุกกันเป็นยังไงครับ
อ่าโอเคนะครับก็อย่างแรกเลยเจมส์เนี่ยรับบทเป็นจิมมี่นะครับ
อ่ะ
ถือว่าเป็นอ่าเป็นน้องเล็กของเรื่องแล้วกัน
อืม
เป็นเขาเรียกไงเป็นนักศึกษาที่เป็นดาวของดาวของนักเอ้ยเขาเรียกไงนะดาว
ดาวของ
เดือน
คณะ
ดาวคณะ
ดาว
เดือนคณะ
เออ
คณะเดือนคณะ
เออเดือนคณะ
เออเดือนเดือน
ใช่
ดาวไม่ได้ <laughs> เป็นเดือนคณะครับ ก็คือจะมีความฮอตแล้วก็มีความเจ้าชู้เจ้าเล่ห์แต่ว่าเขาจะมีความที่แบบเขามีความที่เขาต้องการอะไรแล้วเขาอยากได้อะคือเขาต้องได้อะ
อืม อืม
เขาจะสู้เพื่อสิ่งนั้นนะฮะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่อ่าอ่อนไหวง่ายแล้วก็รักรักมากก็เจ็บมากนะฮะ
อืม อ๋อ
ใช่
มันมันยากง่ายยังไงไหมครับกับ character นี้ครับเจมส์
จริงๆ character นี้ค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะว่าตัวจิมมี่เองเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกไงดี เป็นคนที่แสดงอารมณ์ออกมาเยอะมาก
อืม
เป็นคนที่เขาเรียกไงดี energy เยอะเรื่องของทางอารมณ์เนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้ากับตัวเจมส์เนี่ย ถ้าเห็นเองข้างนอกอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างงี้ ก็เลยจะมีความยากตรงนี้เป็น challenge อย่างหนึ่งที่เราจะต้องเอาตัวตนของเราที่แบบ ให้มันสูงสูงกว่าตัวตนที่เราเป็นมันเลยยากฮะ
อืมก็แสดงว่าเราก็ต้องไปศึกษาในตัวละครนี้เยอะเหมือนกันจากจากจากตัวของเจมส์
เยอะครับทำการบ้านค่อนข้างค่อนข้างหนักเลยครับผมไปดูแบบพวกซีนอารมณ์เยอะอะไรอย่างงี้เพราะว่าเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าจะเป็น
อืม
<laughs> จะเป็นอีกแบบหนึ่งจากเรื่องที่
อะไรอะ
จากเรื่องที่แล้วใช่ไหม
แล้วใช่ฮะอีกเรื่องที่แล้วจะมีความแบบเขาเรียกเกรงขามใช่ปะ
อืม
อืม
อ๋อ
<laughs> เกรง
ใช่
ใช่
ขามใช่แล้วเรื่อง
เรากันเลย
อ๋อวะ
กลายเป็นเรื่องนี้จะมาแบบมีความสดใสมากขึ้น
ลืมใช้คำ
ครับอืม
ใช่ฮะก็เป็นอีก character หนึ่งเลย
กรีนครามครับ
เออ เราจะได้เห็นอะไรในตัวแบบเออเราไม่เคยเห็นจากเรื่องนี้ Love Alert สำหรับตัวของเจมส์
อ่าจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นอารมณ์ล้วนๆเลยครับผมใช่ทั้งอารมณ์แบบโกรธโมโหเสียใจมีมาหมดเลยครับครบรส
ความ อืม อืม อืมต้องบิวหรือทำอะไรมันมันยากไหมในเรื่องของการแสดงที่ต้องเรื่องของ
ยากครับยากช่วงแรกๆครับผมเพราะว่าด้วยการที่เราไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนที่มันแบบเป็นอารมณ์
อืม
ล้วนๆนะฮะ
ครับ
ก็เลยจะมีความแบบ challenge มากตอนแรกที่แบบจะต้องบิวขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอถ่ายไปเรื่อยต้องขอบคุณพี่กาดมากที่เขาช่วยแบบช่วยปูเรื่องหรือว่าแบบทำการบ้านให้เราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยน้อง
อืม
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เฮ้ยทำ
เฮ้ย
ฮะ
ทำทำ
ไม่ผมไม่ถามหรอก
คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อ๋อ
ทำไปก่อนทำทำ
เออ
เออผมไม่มานั่งถามหน้าเซตอะไร
อ๋อทำทำ
เออ
อย่างงี้โอ้โห
เขาพูดดีเลย
เขาเชมอยู่
จริงๆจริงๆครับคือ
ใช่ใช่
เออ
ว่าผมรู้สึกว่าการที่เล่นซีลมเนี่ยมันต้องเข้าใจเนื้อเรื่องแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคู่มากที่จะทำให้เราแบบเออ
เนาะอืม
connect กับเรื่องราวของตัวละครแล้วก็ตัวนักแสดงเองใช่ฮะ
อืมอ่ะเขาโปรยมาแล้วครับคุณ
ครับผม
อาร์ตครับของคุณ
กาด รับบทเป็นโตครับผมในเรื่องนี้ก็เป็นพี่ใหญ่สุดของเรื่องครับผมเพราะว่าเป็นพี่ชายของเต๋ด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ตัว character ของโตนะครับผมก็เป็นคนที่ยังไงอะเหมือนเหมือนมี feel แม่อยู่ในตัวเพราะว่าเราเป็นคนที่ต้องดูแลน้องมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่าย แต่มีความใจแข็งอยู่ในระดับหนึ่ง และยังเป็นคนที่อ่อนต่อโลกเรื่องความรักมากๆด้วย คือ
อ๋อ
พร้อมจะโดนหลอกเสมอครับผมคนนี้เลยต้องมีคนมาคอยห้ามคอยเตือนคอยสแกนเสมอ
ก็ อืม
ใช่ครับผม
มันมันยากง่ายยังไงครับกับ character ตัวนี้ที่เรา
อืมสำหรับผมนี่คือยากมากเลยเพราะว่าตัว character ของผมเองนะของกาดเองกับตัว character ของโตคือแตกต่างกันมากๆเลยอะคือโตเขาเป็นคนแบบคนดีที่แบบอ่อนหวานแล้วก็ธงเขียวมากๆอะส่วน
ของต่างๆกันอืม
เอ้า
กาดนี่คือจะออกแนว
ตัวจริง
เออคนคน
กวนๆแสบๆไง
อืม
ซึ่งมันเลยต้องมันเลยต้องปรับปรับตัวเราออกไปค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันแต่ตัวของโตเองมันมันมีเสน่ห์ในความที่เขาเป็นคนอ่อนโยนแบบนั้นเป็นคนอบอุ่นแบบนั้นนะ
หลัก อืม
เลยเราเลยเอาบางส่วนของเรามาใส่ได้
เฮ้ยตัวจริงก็
อืม
นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหมเอ
อุ่น
<laughs> นิด
อ
ตัวจริงก็
เดียว
ความความยากง่ายอะไรตรงเนี้ยบทเนี้ยมันมันอยู่ที่ตรงไหนครับว่าเราต้องปรับอารมณ์อะไรเยอะ
อุ่น
อืมผมว่าความยากของมันความท้าทายของมันนะอยู่ที่ตรงอารมณ์พวกซีนของดราม่า
ไหมหรือว่าไงครับ อืม ดราม่า
อืม
หรือแบบแม้แต่การที่คุยกับน้องชายอย่างนี้มันก็มันก็จะต้องมีความแบบแววตามันต้องออกว่าเรารู้สึกไงกับน้องชายจริงๆเพราะเวลาที่มองน้องมองจิมมี่คือจะต้องแตกต่างกันน้ำเสียงที่ใช้พูดก็แตกต่างกัน
อืม อืม อืมแต่เราก็คือเล่นได้โอเคเลยเพราะมันมีแบบอะไรมาแล้วเกี่ยวกับบทประมาณนี้
ใช่ จริงๆจริงๆถามว่าโอเคไหมก็ก็ต้องอยากให้คนดูเป็นคนตัดสินมากกว่านะครับผมแต่ในส่วนตัวผมเองอะทำเต็มที่มากๆพวกเราคือทำเต็มที่กันมากๆเลยและยอมรับตรงๆว่ามันก็ท้าทายพวกเราจริงๆครับกับบทเรื่องนี้
หรือว่ามันต้องปรับ อืม ครับ อืม อืม อืม
อืม
แน่นอนฉากเลยเนาะเวลาแบบซีรีส์วายหรืออะไรเนี้ยมันต้องมีแบบ เอ็น ซี หรือความจิ้นความฟินเรามีอะไรอยากจะแบบ spoil ไหมว่าเออเนี่ยแหละต้องมาดูเรื่องนี้นะมันมีให้คุณเห็นแน่นอนหลายคนแบบตั้งหน้าตั้งตาหรือเฝ้ารอคอยอ่ะลูก
อืม เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
เออ
มีแน่นอนครับผมเอ่อในเรื่องที่ผ่านมาเรื่องครั้งก่อนนะครับก็มีประมาณนึงรอบนี้ก็คือ
อ่า
advance ขึ้นกว่าเดิม
กว่าเดิมเออมันถึงเป็นขั้น
ใช่ครับผม
เอ็น ซี หรือไปอย่างอื่นไปเลยไหมหรือว่าเท่าที่พี่เห็นเปิดเปิดมาก็คือเป็นแล้วนะคือแบบบึ้งจึงช็อก
ก็ยังเป็นเอ็น ซีอยู่
เปิดมาก็มีแล้วอ่ะพูดเลยว่ามีตั้งแต่
ช็อกช็อกกันแล้วนะนะเออ
อี พี แรกเลย
ตั้งแต่เลยนะ
ใช่ครับเปิดมา
เปิดมาก็คือไปแล้วนะ
เปิดมามีเลยก็คือเปิดมาขายเลยว่าแบบเอ้ย
เออ ใช่
เนื้อเรื่องมันต้องแบบอ่ะมันเริ่มมาอย่างนี้แล้วอะ
ใช่ อ่า
แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงอะอ่ะคือบาง
เออไอ้นี่คือมันมีติ้งทิ้งแบบว่าเขาเรียกว่าตัวเปิดไว้แล้วไหมว่าเออคุณต้องไม่พลาดเลยสักตอนนะในการที่จะดูเพราะคุณแบบโอ้มาขนาดนี้แล้วอะ
อืม
มีแน่นอนคืออี
ในเรื่องของเอ็นซี
จริง
พีแรกพูดถึง อี พี แรกเลยดีกว่า
อืมอืม
อี พี แรกของเราเนี่ยก็คือจะเป็นปูมาเลยดีกว่าว่าความสัมพันธ์ตัวละครเป็นยังไงแล้วก็แนะนำแต่ละตัวละครว่าความสัมพันธ์กับคนนี้คนนี้เป็นยังไงหรือว่าเขารู้จักกัน
อืม
character
มา character ของแต่ละตัวว่า background เขาเป็นยังไงคือจะปูมาทั้งหมดใน อี พี หนึ่ง
อืม
เราจะได้เห็นความแบบเขาเรียกไงคาราคาซังระหว่าง
ใช่ครับผม
ก็เออ
คำศัพท์ใหม่นะฮะ
ศัพท์ใหม่อีกแล้ว
แล้วค่ะ
คำศัพท์ใหม่อีกแล้วนะฮะ
เออคาราคาซังแล้วสุดท้ายมันปลอมอะไรมันต้องปลดปล่อยอะไรออกไปไหมมันไม่
มีแน่นอนมีแน่นอนครับมันก็จะค่อยๆปลดในเนื้อเรื่องนะครับว่าแบบเอ้ยทำไมจู่ๆคนนี้กลายเป็นแบบเอ้ยจากที่แบบร้ายมากทำไมจู่ๆตอนนี้เขาทิ้งดิ่งหรือว่าคนนี้
จะไม่ใช่ไหมเออ ในแต่ละเนื้อเรื่อง อืม เออ
เอ้าทำไมจู่ๆเขาไปรักกันอะไรอย่างงี้มันจะมีมาหมดเลย้ฮะใช่ฮะ
โอ มันจะมีปมตรงนี้อ่ะ
ครับก็แฟ้มรับบทเป็นปลายฟ้านะครับส่วน
น้องครับต่อเลยครับ
character ของปลายฟ้าก็จะมีความเป็นคนที่ตรงไปตรงมาครับ
อืม
เป็นคนที่ชัดเจนเรื่องความรักมากๆไม่ชอบให้คนอื่นมองตัวเองว่าไม่มีค่าในความรักอะไรเงี้ยถ้าถ้าเจออย่างนั้นคือตัวเองจะเฟดออกมาเลย
อืม อืม
แล้วเป็นคนที่เลือกเลือกใครจะเลือกคนนั้นเลยทันทีใช่แบบเป็นคนชัดเจน
อืมเหมือนตรงไหมดูท่าทางการพูดของเราเหมือนตรงกับ
ครับ ตรงนะครับ
ใช่ไหมอืม
ค่อนข้างที่จะตรงกับ character แฟมแต่ว่าจะต่างกันตรงที่แบบว่าตัวใบฟ้าจะมีความที่นิ่งกว่าแฟม
อื
มีมีความเจ้าเล่ห์มากกว่ามี
ม อืม
มีความที่วางแผนมากกว่าของแฟมเป็นคนจะมีความแบบกวนกวนกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม มันต้องปรับหรืออะไรไหมครับลูกยากง่ายอะไรยังไงกับ
ยากอยู่ครับสำหรับสำหรับสำหรับตัวแฟมรู้สึกว่ายากอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินไป
อืม
ก็ต้องทำการบ้านว่าเออถ้าสมมุติว่า character ของตัวใบฟ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เราจะไปสามารถมองใครได้บ้างว่าแบบคนรอบตัวเราอะ
อ๋อ
ว่าที่พอจะเป็นแบบสามารถแบบมองเอ่อกิริยาท่าทางเขาบุคลิกเขาว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยลองมาปรับใช้ดู
อืม
ใช่ครับครึ่งครึ่ง
แล้วเราจะมีวิธีแบบโปรยเสน่ห์อะไรยังไงไหมดูท่าแบบเออเรานะเออเออเออ
มีครับมีมีมี ก็ต้องแพรวพราวออกมาแววตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
ทางแววตาแววตานี่ต้องชัดมากๆว่าเฮ้ยว่าชอบนะหรือว่าแบบจองคนนี้แล้วนะอะไรเงี้ยคือจะเอาคนนี้
อ๋อ เออ อ่าไหนลอง test ดูซิถ้าสมมติที่เป็นแบบคนคนนั้นเอามันต้องมีนะ
เอา
เอ้า
เผื่อแฟน
อ้าวมันต้องมี
ใช่
คลับดูอยู่จะได้แบบ
ดิ อ๋
โปรยเสน่ห์
สายตาเป็นแบบ
อ
ได้เลย
ดึงดูดแฟนคลับเข้ามาดูซีรีส์ Love Alert นะครับ
ได้เลยครับ
อืม
เออ
อันนี้มอง
นี่มองมองรวมเลยมองรวม
ได้ครับ
มองทุกกล้องเลย
มองทุกกล้องเลยเออทุกคนตรงนี้อยู่
ครับแค่มองเดียวนะ <laughs> หรือว่าพูดด้วย
เออโอเคโอเค
นี่ชี้ไปทีละกล้องเลยทีละ
พูดก็ได้
พูดก็ได้
กล้องทีละกล้อง
ชี้เลยชี้
ชี้ไปทีละกล้องเลย
อ่ะ
โอเค
แฟมอย่าทำหน้ากวนแฟมทำด
ยัง
อย่า frame คุณ
ีๆอ๋อ
ยัง
ก็เต๋นะเออ
ยังไงอะ
แล้วมีอะไรสักพูดสักหนึ่งประโยคไหมเพื่อดึงดูดแบบว่าเออนะ แฟนคลับ เอฟ ซี คุณ
โอเคได้ครับ
อ่ะ
เราแซบนะลองเปล่า <laughs> อาจจะยัง
เออ
<laughs> ประมาณนี้ครับประมาณไปรอรอดูในซีรีส์ก็ได้ครับ
ครับผมอ่ะน้องครับต่อไปเลยครับ
ครับ
แมทชอบ
เขินเลย
แมทแมทชอบ
แมทธิวนะฮะรับบท
ฟินเลย
เออ เออ
ครับแมทธิวนะฮะรับบทเป็นเต๋หรือว่าซือเต๋ก็คือน้องชายเด็กสุดของเรื่อง
อืม
ครับก็จะเป็นน้องชายของพี่โต
อืม
เต๋เนี่ยจะมีความ เรียกว่าผ่อนคลายแล้วกันของเรื่องเป็นตัวผ่อนคลายเรื่องเพราะมันจะมีความเครียด ของตัวละครหลากหลายนะครับแต่ละคนก็จะมีความเครียดของเขาแต่ว่าเต๋เหมือนจะเป็นตัวละครที่แบบ พยายามแบบมองโลกในแง่สดใส โลกคือแบบอืมเป็นอะไรสิ่งที่แบบ
อืม
เออสิ่งใช่ประมาณ
อ่าฮะ
อืม
นั้น
เก็ตครับ
ไอ้นี่เหมือนมันมีตัวจริงหรือใน character มันเราก็ดูแบบว่าสดใสอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่มีความคล้ายนะมีความ
หรือว่ามันต้องปรับเออ
หรอ
คล้ายอืม
มีความคล้ายเนาะ
คล้ายหรอก็ก็มีความคล้ายนิดนึงครับแต่
มีความคล้าย ใช่
อืม
จริงๆ ถ้าตัวผมอะผมเป็น introvert introvert มากๆแต่ว่าคือเต๋เหมือนกับเขาจะเป็นคนที่
Extrovert มากๆ
Extrovert
extrovert สุดๆ
ทั้งหมดเออ
ใช่ครับ
ใช่แบบชอบเล่นชอบเข้าหาคนชอบอะไรแล้วรักใครก็คือรักมากๆรักทั้ง
อืม
ใช่
พี่รักทั้งเพื่อน
อืม
ใช่ครับ
อืมมันยากง่ายหรือต้องปรับอะไรไหมครับกับบทนี้ character ที่ เราต้องมาเล่น
จริงๆก็คือผมเป็นคนชอบยิ้มอยู่แล้วแล้วผู้กำกับก็ขอให้เหมือนกับว่าอ่ะขอเอา ตรงนี้ของแมทอะเข้ามาในตัวละครของเต๋ด้วยก็อยากให้เต๋เป็นคนที่ค่อนข้างสดใสเห็นแล้วแบบเออน่ารักดีอะไรแบบเนี้ยครับอืม
ครับ อืม อืมคิดว่าเสน่ห์ของตัวละครตัวเนี้ยคืออะไรครับ
อืม
มันอยู่ที่ตรงไหนกัน
ผมคิดว่าอยู่ที่ รอยยิ้มแล้วก็ความขี้อ้อน ของตัวละคร
อืม
ครับ
ลองยิ้มแล้วก็ อ้อนพร้อมกันเลยได้ไหมมันเป็นไปได้เลย อืม เออ
เอ่อ
ยิงแล้วก็ออนพร้อมกัน
ทำหน้าบึ้งก่อนทำหน้าบึ้งก่อนแล้วให้ยิ้มอ่ะบึ้งก่อนบึ้งก่อนบึ้งก่อนเออนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนะเฮ้ยบึ้งเกินอ่ะ
ทำหน้าบึ้งก่อน อืม เออ แล้วก็ยิ้มอ่ะ เออโลกสดใสเลยเนาะพอยิ้มเนาะเออ
เอ อ เออ
ตะกี้หน้าบึ้งนี่ดูเครียดไปเลยแล้วพอยิ้มดูจะดีเนาะเออ
เออจะได้เห็นจะได้เห็นความต่าง
เออคือนี่
เห็นความต่างแล้ว
ต่างใช่ไหมเรารู้ไหมว่าเออเรามีเสน่ห์ตรงที่แบบรอยยงรอยยิ้มที่จะดึงแบบแฟนคลับเข้ามาในดูไอ้นี้ของเราได้
ครับก็ นั่นแหละครับก็ฝากตัวละครเต๋ด้วยเพราะว่าเต๋เป็นตัวละครที่
เออ
ก็น่ารักแหละเนาะ
เอ
อืม
น่ารักไหมครับ
น่ารักน่ารัก
น่ารักครับ
เออน่ารักน่ารัก
อ
น่ารักจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าเจมส์เออ
ไหนเจมส์ทำหน้าน่ารักให้ดูหน่อย
เจมส์น่ารักหน่อยสิ
<laughs>
อืม
เนี่ยน่ารักเหรอ
อย่างเรื่องนี้เราจะได้เห็นแบบความพิเศษหรือ special หรืออะไรอย่างเงี้ยไหมใครอยากจะ spoil หน่อยไหมว่าเออต้องไม่พลาดเลยนะตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี จบเลยครับ
จริงๆความ special ของมันนะครับสำหรับใครที่แบบว่ารอติดตามคู่
จ้ะ อืม
อืม
ของพวกเราอยู่อ่ะมันจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเหมือนการอัพอัปเกรดของพวกเราไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่า
อืม
อืม
ด้วยบทที่มันยากขึ้นแล้วก็ต้องทำการบ้านกันมากขึ้น
อืม
พวกเราเลยแบบตั้งใจกันมากๆแล้วก็พยายามกันมากๆหลายๆฉากหลายๆซีนก็คือเจมส์ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรก
ครั้งแรก
แทบจะทั้งหมดเลยก็คือแบบท้าทายน้องมากๆ
จริงฮะ มาก
อืม
ใช่ก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกัน
อืม
ใช่ฮะแล้วในนั้น ซีนที่มันอยากจะให้รอดูก็คงจะเป็นช่วงกลางของเรื่อง อี พี แบบกลางๆของเรื่องนะครับผม
กลางๆของเรื่อง
อืม
เป็นช่วงแบบจุด พลิกผัน
อืม
ของตัวละครทั้ง
ครับ
เอ้ยแต่จริงๆ
สี่ตัวเลยครับ
อืม
คือต้องบอกคนดูว่าห้ามพลาด แต่ละ อี พี เลยเนาะทุกอี
แต่ละอี พี เนาะ
พี
อืม
ใช่
คือสำคัญมากๆเหมือนแบบสมมติ
อืม
อี พี หนึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะปูเรื่องให้เลยว่า ความสัมพันธ์ของทั้งสี่คนนี้เป็นยังไงหรือว่า
มันมีอ่าฮะ
อืม
เอ้ยทำไม character ของจิมมี่เป็นยังไง
มีปมประเด็นอะไร
ๆอ่า
เออ character พี่โตเป็นยังไง
อืม
character ปลายฟ้าเป็นยังไงคือทุกคนก็จะเห็นชัดเจนเลย
อืม อืม
แล้วแบบ
ใช่
พอไป อี พี สองแล้วมันก็จะเริ่มมีอะไรเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆซึ่ง
อืม อืม
ถ้าพลาด อี พี หนึ่งก็คือ เสียดายเสียดาย
ใช่
อืมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
เอออ่ะแล้วแบบความจิ้นฟินของคู่คุณหรือของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
มีอะไรยังไงบ้างเอ่ย
โอ้จริงๆแล้ว
แน่นอนมันต้องเสริมเนาะเป็นซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีให้
ใช่ครับ
จริง
คนแบบว่าเออ
ใช่ใช่จริงๆแล้ว
ในเทรน X นะคุณต้องขึ้นเทรน X นะอืม
ได้ครับ
<laughs> ฝากปั่นด้วยนะ
ฝากแฟนๆด้วยครับผมฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับคู่พวกผมสองคนก็
ใช่ เอออ่ะ spoil มาเลยลูก
เป็นคู่ที่ค่อนข้างน่ารักเหมือนกัน
ครับ
แต่ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่น่ารักมากแต่ช่วงกลางค่อนข้างที่จะน่ารักเลยเพราะว่า
อืม
ก็เป็นคนที่เปิดเผยเพราะด้วยตัวไฟฟ้าเป็นคนชอบเปิดเผยอยู่แล้วว่าเอ้ยรักคนเนี้ยชอบคนนี้ก็เปิดไปเลยไม่มีอะไรต้องกลัวไม่ต้องกังวลแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเขาเป็นไทป์หมาเด็กเราเป็นรุ่นพี่ไง
อืม อ๋อ
เราเป็นรุ่นพี่ก็เลยจะมีความแบบน่ารักเรามีความ bossy อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
น่ารักครับบอกได้เลยคู่นี้น่ารัก
ใช่
อืมคู่นี้ก็คือ
ครับผม
น่ารักไหม
น่ารักไหม
<laughs> คู่
น่า
ก็
คู่เราแบบเปรียบ
หรือว่าแบบ
เปรียบเป็นเหมือนเออเป็น
แซ่บ
น้ำกับไฟ
เหมือนเป็นเหมือนพริกอะครับพี่
เป็นพริก
เป็นพริกครับพี่เพราะ
อืม
หมายถึงแซบ
ว่า ไม่ฮะ
เผ็ด
<laughs> เจ็บปวดรวดร้าว้
โอ
แต่ว่ามียังยังพอมีความแบบว่าเรียกว่าไง
มีมุมที่
เออมันมีแบบความแบบสีสันอะมีสีสันมีความน่ารักอยู่เหมือนกันแต่
อืม อืม
<laughs> แต่ว่า
ผมว่ามันถ้าอธิบายง่ายๆอ่ะมันมีความหงุดหงิดอ่ะกับคู่เนี้ยแต่มันก็เป็นสีสันของคู่นี้นะมันเป็นไดมันเป็นมิติของ
อืม
ใช่
คู่เนี้ยว่าแบบเอ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้อ่ะทำไมทำอย่างนี้ใส่กันอ่ะเอ้าทำไมตอนอยู่ต่อหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะมันจะมีความเอ๊ะอะไรตรงนี้ใช่ฮะ
อืม
เออ
อืม
แบบว่าความที่แบบคนดูต้องไม่พลาดเลยสักตอนมันจะอยู่ที่อะไรตรงไหนอะ
อ่ะ
จริงๆก็ในในเรื่องเลยครับผมในแต่ละ อี พี อ่ะจริงๆมันจะบอกไว้เลยว่าเพราะอะไรมันถึงแบบได้แบบ
นั่นแบบ
เออไปชอบเขานะหรือว่ามีเหตุการณ์อะไร
อืม อืม
ที่ทำให้ตัวละครมันมีความคิดที่เปลี่ยนไป
อืม
ในแต่ละ อี พี จะค่อยๆแทรกทีละนิดครับผมแล้วค่อยไปแบบเหมือนรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ไประเบิดทีเดียว
อืม อืมแต่นอกจากแบบจิ้นฟินใสๆก็ยังมีแบบ
อืม
part ของดราม่าของอันนี้ด้วยเนาะ
ใช
ใช่ครับผมดราม่าค่อนข้างจะเยอะมากๆเหมือนกันครับผม
เอ่อ อืม อืมเรายังไงบ้างกับ
ก็
part ของดราม่าอะไรเงี้ยครับมันต้อง
ก็ท้าทายดีนะครับสำหรับสำหรับเราทั้งคู่เลยครับ
ท้าทายมาก
ครับ
ผมเพราะว่าดราม่านี่ตกมาทางฝั่งเราซะเยอะ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะต้องทำการบ้านเยอะมากครับ
อืม
อืม
ผมเพราะว่าต้องเข้าใจในความรู้สึกของตัวเขาเองด้วย
อืมอืม
เยอะเพราะว่าเขาเป็นถ้าตัวโตเองเป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวง่ายมากๆใช่แล้วใน
อืม อืม เนี่ย
แต่ละวันที่ถ่ายนี่คือแบบโหต้องสวิชอารมณ์แบบเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเศร้าร้องไห้เสร็จแล้วก็ไปรักกันแล้วก็วนกลับมาต่อแบบวนอย่างนี้ทั้งวัน
อืม อืม เออมันมันต้องสวิตช์อารมณ์ความสวิตช์ของเรามันต้องไงมัน
ใช่อะเลย
part เออพี่ไปดูมันต้องแบบเออบางทีต้องขึ้นแบบหูสุดเลยเนาะแบบ
อืม ใช่ครับใช่มันมันมีหลากหลายมากครับมีเลเวลของความเศร้าเยอะมากๆที่เราต้องแบบว่าจัดการและในบางซีนที่เราไม่ได้เศร้าแต่เราก็ยังต้องพกความอึดอัดใจไว้ตลอดในทุก
อะไรของ
อืม
อ๋อ
ซีนเลยมันจะค่อยๆโผล่มาเรื่อยๆครับแววตาความอึดอัดก็ต้องลองรอดูครับผมในแต่ละ
เราดู
อี พี ว่ามันจะอึดอัดเพิ่มไปทีละเลเวลเลเวลเลเวลในแต่ละ อี พี
อืมอ่ะคู่นี้มีไหมครับกับดราม่าหรือความแบบ
จริงๆแล้วคู่เรา
มัน
ดราม่าไม่ค่อยมีมีแต่ไปปลอบเขามากกว่า
อืม
ใช่เพราะว่าเขาโดนกระทำเอ้ยกระทำตลอด
แบบครับ
ปลอบหรือซ้ำเติม
เออ
มีซ้ำเติมบ้างเพราะว่าเตือนแล้วไม่ฟังมีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับนะ
อ่า อ๋อ อ๋อนี่ต้องเป็นกิมมิกอันนี้เออ
ใช่
อืม
นะครับประมาณนั้นคู่
แต่มันจะมีดราม่าระหว่างผมกับ เพื่อนสนิท
ใช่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 
ค่อนข้างหนักอยู่ครับเหมือนกับว่าอ่ะเขาเป็นเพื่อนเราแล้วแต่ว่ายังไปหักหลังเราอีก
อืม อืม
อะไรประมาณ
อืม
เฮ้ยคุณหรือเปล่าที่หักหลัง
นี้
นี่คือ
ผม
เฮ้ยคุณนั่นแหละ
เขาบอกว่าเนี่ย
spoil แล้วเนี่ย
spoil แล้วเนี่ย
จะหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
อ๋อทั้งเรื่องเลย
จะหมดเรื่องแล้ว
<laughs> ไม่ spoil คือมันมีเยอะกว่านี้ไงแค่มีแบบน้ำจิ้ม
มีเยอะกว่านี้แน่นอน
ใช่
อันนี้น้ำ
น้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มนิด
เออน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เดียว
น้ำจิ้มแต่หน้า พี อาร์ ผมไม่เปลี่ยนเลย
<laughs>
<laughs> เออแล้วนอกจากนี้จะมีเพลงด้วยใช่ไหมครับ
มีครับผม
มีฮะมี
เออยังไงบ้างพูดถึงเพลงหน่อยครับ
ใช่ครับผมเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่พวกเราทั้งสี่คนนะครับร่วมกันร้องเพลงนี้ครับผม
อืม
ครับ
แล้วเพลงนี้ก็ได้ปล่อยไปแล้วใน trailer ด้วยนะครับผมได้ฟังกัน
ครับ
ใช่ครับ
หรือยังฮะ
อืม
ใช่ไหมแล้ว
ฟังมาแล้วนิดนึง
ทำอะไรนิดนึง
ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเพลงเต็มไม่รู้ว่า
ก็รอฮะรอ
ก็ต้องใน teaser
ก็ต้องรอติดตามว่าปล่อยเมื่อไหร่
เออ
จริงๆวันนี้ก็อาจจะได้ยินแล้ว
ได้ยินอยู่แล้วเพราะวันนี้เรา
ได้ยินอยู่แล้วฮะ
on แล้วไง
วันนี้ก็ on
ได้ยินอยู่แล้ววันนี้เรา on
วันนี้ on แล้วต้องได้ยินแล้ว
เอออืม
วันนี้เรา on ได้ยินอยู่แล้ว
อืม
ใช่ก็ฝากติดตามเพลงด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็รอ ไทม์ไลน์ดีๆเพื่อจะปล่อยอยู่
แล้ว
ใช่
แต่ความหมายของเพลงอ่ะผมว่าค่อนข้างตรง
อืม
ใช่
ตรงอ่ะ
ใช่ไหม
ตามชื่อเรื่องเลย
ตรงเลย
ใช่ฮะ
ครับผม
อืม
เตือนดีๆแล้วนะ
แต่ทำไมไม่ฟัง
ไม่ฟัง
แน่
เออไม่ฟังกันเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> ใช่ครับแบบไม่ฟังเลยเตือนดีๆแล้วนะ
เออ
เป็น
ใช่
จะให้พูดอีกเหรอ
เป็นเพลงซ้ำเติมโต
ใช่
แล้วพอมันต้องมาแบบแสดงด้วยร้องเพลงด้วยเรายังไงบ้างครับมัน
โอ้
เนาะเพลงมันน่าจะเป็นอีก
รู้สึกว่า ใช่ครับแต่ว่าร้องเพลงส่วนใหญ่เราเราชอบร้องกันอยู่แล้วแก๊งเรา
อีก
อ๋อ
คือพักเบรกนี่คือต้องเล่นกีตาร์ละ
โอ้
ต้องเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันตลอด
แฟ้มคนเดียวหรือเปล่า
อืม
ไม่นะฮะก็เห็นร้องด้วยกันนะครับผม
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ
จะมีนักร้องหลายสายฮะ
อันนี้แต่ละคนก็ มี part ในความแบบเป็นนักร้องด้วยเพื่อที่จะแบบเสิร์ฟอะไรให้แฟนคลับได้มาฟังเพลงในซีรีส์ของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ฝากไหมฝากหน่อยครับ ฝากติดตามซีรีส์ของเราฝากอะไรใครอยากจะแบบ spoil เพิ่มมากตรงนี้ต้องไม่พลาดนะอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเริ่มจากเจมส์เลยครับไปทีละคน
ฝาก
ได้ฮะจริงๆก็อยากให้ทุกคนไปติดตามเรื่องนี้กันนะเพราะว่าส่วนตัวเจมส์เนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ไม่ไกลตัว
ฝากเลย อืม อืม
อืม
พอมันไม่ไกลตัวเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมได้
เคยผ่านมาแล้วมีประสบการณ์
เคยผ่านมาแล้วใช่ครับมันเลย
อืม
หรือ
อาจจะแบบ
อืม
แบบคนรอบตัวเคยเจอ
ประสบการณ์ใกล้เคียง
ใช่มันจะได้คล้อย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ตามไปด้วยกัน
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
โอ้ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะครับ
จะได้แบบคล้อยตามไปไปด้วยกันอินไป
ใกล้เคียงเลย
เออ
ด้วยกันใช่ฮะในแต่ละฉาก
ครับ
ใช่ฮะ
ครับผมก็ฝาก
มีอะไรไหม
ครับ
ซีรีส์ด้วยนะครับผม Love Alert นะครับมีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มสิบห้าครับและดูย้อนหลังได้ที่วิวครับ
วิวครับและ inter fan
Inter fan นะครับดูได้ทาง
มีแฟนครับ
GagaOOLala ครับผม
เออ
ครับ
คืนนี้ อี พี แรกฝากด้วยนะครับ
อืมฝาก inter fan ไหมครับ
อ่า
Interfans
inter fan เจมส์
ใส่
So don't forget to check out our new series called Love Alert. You can check it on.
You can watch us on Channel eight, um, press twenty-seven, or you can also watch on Viu.
And also,
And also GagaOOLala.
กากาอุลละ
We really want you guys to watch the film. We think, you know, it's a series that you guys will love.
mm-hmm, and we put a lot of hard work into it.
Yeah.
So don't forget to check it out. Thank you so much.
Yeah, check it out.
โอเค thank you คร
<laughs>
Check it out.
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ